บิ๊กตู่แจงไม่ฉีดวัคซีนโควิดเพราะมีข้อจำกัดเรื่องอายุพร้อมฉีดทันทีหากแพทย์อนุญาตพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวว่าพร้อมเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ทันทีหากได้รับอนุญาตจากแพทย์เนื่องจากตนเองมีข้อจำกัดเรื่องอายุเกิน หกสิบ ปีทำให้ต้องชะลอไว้ก่อนตามคำแนะนำของแพทย์สำหรับนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปแล้วอาการปกติดียังแข็งแรงไม่มีผลข้างเคียงนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าสิ่งใดที่เป็นเรื่องเล็กน้อยขออย่านำมาตีความให้เกิดความไม่เชื่อมั่นรัฐบาลทำทุกอย่างเต็มที่เพื่อประชาชนตามความสามารถที่มีอยู่และจะทำให้ดีที่สุดซึ่งเชื่อว่าเมื่อมีวัคซีนก็จะสามารถแก้ปัญหาต่างๆได้มากขึ้น